ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนรมต.เกษตรสั่งกรมชลส่งเครื่องจักรกลลุยขุดลอกคลอง ยี่สิบหก เพื่อช่วยนาหลายพันไร่ที่ขาดน้ำณอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเด้อ <laughs> สิบอกให้
อำเภอ
หนองแค
จังหวัด
สระบุรี
ผ่านหนองแคและเห็นหินกอง แสนมองเหลือเกิน
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการตอนนี้คือ
น้ำน้ำน้ำแล้วก็น้ำ
นี่คือเครื่องจักรกลของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานกำลังขุดลอกคลอง ยี่สิบหก ที่เชื่อมระหว่างคลองระพีพัฒน์ฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกระยะทาง เจ็ด กิโลเมตรณตำบลหนองโรงและตำบลกุ่มหักของอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
ถ้าทุกตารางนิ้วของบ้านนี้เมืองนี้สงบสุขร่มเย็นบ้านเมืองก็รุ่งเรืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คลองนี้ไม่ได้รับการขุดลอกมายาวนานนับ ห้าสิบ ปีทำให้พื้นที่นาหลายพันไร่ใน สิบ หมู่บ้านและแหล่งน้ำดิบทำประปาเกิดการขาดแคลนร้องเรียนกันมาแรมปีไม่สำเร็จต่อมานายชูเกียรติจันทองและนายสิทธิชัยจารุพันธ์คณะทำงานของรมต.เกษตรรับเรื่องร้องทุกข์จากผู้นำชุมชนแล้วมอบให้นายทรงกฎสายแก้วที่ปรึกษารมต.เกษตรปรากฏว่าสามวันเครื่องจักรลงมาถึงพื้นที่ทันที
ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องผู้นำท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเสนอเรียนต่อคุณชูเกียรติจันทองคุณสิทธิชัยจารุพันธ์ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านสั่งการลงมาด่วนถึงท่านอธิบดีกรมชลประทานท่านประพิษจันมาท่านสุพิษ พิทักษ์ธรรมท่านผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกลผู้ที่เกี่ยวข้องท่านผอ.ส่วนต่างๆของกรมชลประทานก็ได้ลงพื้นที่เพื่อมาดูปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้รับการแก้ไขจะทำการขุดลอกเพิ่มระยะทางอีกเจ็ดกิโลรวมเป็นสิบสี่กิโลตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน
ขณะที่ธกส.สระบุรีก็เข้าไปจะช่วยทำฝายกักเก็บน้ำในคลอง ยี่สิบหก ไว้ให้ชาวบ้าน
ของเราก็มาเชื่อมในเรื่องของฝายนะครับฝายนี่ประโยชน์ก็คือ เอาไว้ ในช่วงน้ำหลากก็ระบายน้ำนะครับในช่วงน้ำแล้งนี่ก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นตามนโยบายหลักของธกสอยู่แล้ว นะครับในการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน
และเมื่อขุดลอกแล้วเสร็จในไม่ถึงหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ชาวบ้านตำบลกุ่มหักและตำบลหนองโรงของอำเภอหนองแคจะมีน้ำทำนาหลายพันไร่และมีน้ำดิบทำประปาอีกหลายแห่ง
เมื่อได้รับการสั่งการจากท่านอธิบดีกรมชลประทานได้ ขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วโดยสั่งการให้ผู้อำนวยการส่วนบริหาร เครื่องจักรกล ที่ห้านะครับซึ่งอยู่ที่ยาเข้าดำเนินการทันทีนะครับตอนนี้เราก็ระดมเครื่องจักรมาประมาณสักห้าชุดนะครับ แล้วก็จะ มาดูงานวันนี้ก็ก็จะเพิ่มเครื่องจักรอีกนะครับเพื่อให้ มันรวดเร็วและทันการยิ่งกว่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขุดเพิ่มอีกเจ็ดกิโลซึ่งทางที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรสหกรณ์ได้ได้กำชับผมว่าต้องขุดเพิ่มอีกเจ็ดกิโลแล้วก็เพื่อลด ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับทั้งสองฝั่ง
เดิมจะขุดลอกแค่เจ็ดกิโลเมตรแต่สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานเห็นความเดือดร้อนก็เลยจะขุดแถมให้อีกเจ็ดกิโลเมตรของฝั่งตะวันออกรวมเป็นสิบสี่กิโลเมตร
ไม่ใช่เฉพาะอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีท่านรัฐมนตรีให้คณะที่ปรึกษาดูแลทุกพื้นที่ครับ
อ่าฮะ
ในทุกๆจังหวัดที่มีความเดือดร้อนนะครับท่านมอบนโยบายเป็นหลักให้แก่คณะที่ปรึกษาทำงานนะครับของท่าน ทั่วประเทศครับท่านมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับ
นะ นี่ถือว่าเป็นบายพาสฉะนั้นถ้าท่านเดือดร้อน เรื่องน้ำไม่ว่าจะแล้งจะท่วมบอกมาได้
ได้ครับ
เราจะช่วยกันลบความทุกข์ให้
ชาวบ้านเครื่องจักรทุกตัวที่ลงมาช่วยท่านอยู่นี่
ชลประทานช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ช่วยแล้ว
สรุปตุบตับครับว่าร้องถูกจุดเร็วทันใจทำไวได้น้ำเลยขอรับ
พวกเราโอเคไหม
เย็ดเย็ดเย็ด
มามะคนดีสระบุรีของเราถิ่นนี้เป็นภูมิลำเนาที่พวกเขาอยู่มานานปีไทยยวนก็มีด้วยเนอคนพุทธเนอก็ยังมากมีอุตสาหกรรมเกษตรกรรมทำกันดีดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกร้อนเรื่องน้ำของชาวบ้านทุกคนคือทุกข์ของแผ่นดินต้องเร่งขจัดให้จบสิ้นกุมหักหนองโรงหนองแคสระบุรีเด้อ <laughs> สิบอกให้
ไทยยวนก็มีด้วยเนอคนพุทธเนอก็ยังมากมีอุตสาหกรรมเกษตรกรรมทำ